ครับ สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มดงกุ้ม มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าเช้าครับ
บ่ได้ปลาเด้อ อ่าน
พอได้ก็หากินธรรมดานี่ล่ะครับผม
ไม่มีอะไรเลย
ธรรมชาติวิถีชีวิตของไทบ้านเราจั่งซี้แหล้วครับ บรรยากาศ ได้ปลา ได้ปลาคับของครับเพิ่นว่า พอได้เฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย ออกมาพอได้เฮ็ดปลาแดกปลาหยังไว้ท่ากิน บรรยากาศดีเดะพี่น้อง เช้าเช้า ลมเย็น น้ำ น้ำขึ้นอีกแม่นบ่นี่ครับ
เออมันก็คือ
อ๋อ ครับ
น้ำ ฝนตก ฝนตัว
อันนั้นเพิ่นยามเบ็ดบ่น่ะครับ อยู่ทางในเพิ่นก็ ในป่าไผ่เพิ่น เพิ่นยามเบ็ดบ่ ยามลอบอ๋อเพิ่นยามลอบพี่น้องเอ้ย
ยามรอบ
อยู่ข้างใน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยายเพิ่นยก
ไปเตรียม
อ๋อ
เออหยามนางบาทไปดิ เอามากับยอ
บาดได้บาดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย หากินธรรมชาติบ้านเราเนาะ ปลาบ่ได้เลี้ยง ปลาธรรมชาติ โอ้ รังนกแหมเนาะ
เออ
พู้นพี่น้องเอ้ย รังนกอยู่ข้างในพู้น บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเดะนี่มื้อนี้ เช้าเช้านี่ บ่มีทางไปน้ำท่วม มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งพี่น้อง
ไม่ไล่อะไรหน่อย
มีบ่น้อ
มันล้มมันลงไปได้
อ๋อ ครับ
ไม่ได้อะไรโอ้ยได้ปลาตองสามตัว
พอได้เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านบ้านเราพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ในบาดนี้พี่น้อง
เจ้ามาจากอันนั้นคุณบอก
ได้ครับ
อันปัวนางบึ้งเธอบอก
แม่นครับ แม่น เนี่ยพี่น้อง ยายเพิ่นก็พอได้อยู่บาดนี้ บาทได้บาทบ่คือว่าล่ะ อืม ยามรอบพี่น้อง โอ้ ลมเย็นดีเนาะ สิตกอีกอยู่เนาะนี่ครับ ฝนมื้อนี้
โอ้ก็แล้ว มาในเบิดเดือน
โอ
เก้ากับเดือนสิบเป็นหยัง
้ เบิดบุญแข่งเรือพู้นล่ะติครับ
เออเบิดบุญแข่งเรือพุ่นแหละ
หวิดบุญแข่งเรือจั่งค่อย อ๋อ ยกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว หมานบ่น้อบาดนี้
โถยน้ำโอเค้
โอ
ปลาก็เลยมันตก
มาครับพี่น้อง มาต่ออยู่บ้านดอนทอย นี่ มาเบิ่งแม่เพิ่นยกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า อยู่พู้นเพิ่นก็ใส่มองอะพี่น้องเอ้ย ซูมก็สิบ่ฮอดดอกติ บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ อ้า แม่เพิ่นยกแล้วพี่น้อง สิหมานบ่น้อนี่เนาะ โอ้
บ่มีฮอดหยัง
มี
ปลาบ่ถึงลูก
มีบาทได้บาทบ่ล่ะติเนาะครับเนาะ โอ้ บ่หมานว่าซั้นพี่น้อง อยู่หม้องนี้ อ้าว โอ้ พี่น้อง บรรยากาศน้ำอยู่สะพานบ้านดอนทอยเลยพี่น้องนี่ น้ำขึ้นหลายขนาดมื้อนี้ ขึ้นคัก บรรยากาศงามงามพี่น้อง มาก็มาเห็นเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่นี่อีกพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ บ่ค่อยหมานว่าซั้นมื้อนี้ ท่าเบิ่งเพิ่นสิยกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำหลายก็บ่เออปลาก็บ่
น้ำอยากหลายว่าซั้นเพิ่นว่า อ้าว
โตแล้วหลาย
บ่มีจักตัวพี่น้อง น้ำมันหลายโพดพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นคัก อ่ะ พู้นบรรยากาศ เช้าเช้ามื้อนี้พี่น้อง ยามมื้อเช้า บรรยากาศดีดี ทางนี้เพิ่นก็ตึกเดะนี่พี่น้อง คนละฝั่ง มาเบิ่งเพิ่นตึกอยู่นี่เด้อพี่น้อง วิถีชีวิตของบ้านบ้านเราพี่น้องเอ้ย ท่าเบิ่งเพิ่นสิยกพี่น้อง หมานบ่ บรรยากาศสุดยอดเดะนี่พี่น้อง ยกเด้อพี่น้อง มีหยังบ่น้อ โอ้ บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำมันหลายว่าซั้น เอาเบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง นี่ สะพานบ้านดอนทอยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาด เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งมื้อนี้พี่น้อง
นี่มันฮอดนี่บ่ฮอดอยู่แค่รักไทยนี่อยู่นี่
โอ้
บินบึมบั่มบึมบั่ม มันมีหญ้าอยู่มันก็อยู่หั่นแหละ
บ่ค่อยหมานพี่น้อง น้ำขึ้นหลาย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า
แล้วไปถ่ายสะพานอีก
เบิ่ง
<laughs> หลายคน
อ้าว
บ่เขา
ครับ อยู่
ฝา
อยู่ไสครับ โอ้ ผม อยู่หั้นมีสี่คนเพิ่นบ่ค่อยได้ปานใด
คือกัน
ครับ เงียบอยู่หั้นก็ดายครับ
มันมีแต่น้ำ
มันเมืองเหิงมันจังถึก
ครับโอ้ พู้นปลา
มีแต่น้ำ
มีแต่ แม่นครับ น้ำขึ้นหลายโพดเนาะ ปลาอยู่ในรอบบ่ฮึ
บ่มันจังสวบปลาซิวน้อย
โอ้
แต่ชื่อน้อย
ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่หม้องเก่า บ่มีมากันแล้วกัน
<chuckles> เบิ่งเพิ่นยกพี่น้อง เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง เอิบ โอ้
ปลาคาบของแล้วปลาใหญ่
อ้าว พี่น้อง โอ
คาบของยังสิรอดทั้งสองเส้นนี่
้ <laughs>
จะน้อยไปใหญ่หั่นนี่รอด
เออมาแล้วกูน่ะ
กำลังมาพี่น้อง
เออ
ผมตัดหมดเนี่ยยูคาต้นใหญ่ผมตัดทิ้งหมด
ยกพี่น้อง
ที่ของเขาเขาว่า
เห็นไหมต้นตอย
เอา ที่ของเขาก็อย่าเสียแล้ว
มีบ่น้อพี่น้อง
ไปเอามุมใหม่ก็ได้แล้วว่านี่
โอ้
โอ้มันถางหมด
ปลาบ่มีพี่น้อง
เพราะว่าเรามาประจำ
มันบ่มี
เจ้าหรือนกยาง
อ่า พี่น้อง
ประกาศเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศ
นั่นแหละฟังให้ดีพอเผลอก็ใครไม่ไปโรงเรียนเขาก็บอกไปโรงเรียน ผมก็ไม่รู้หรอกผมไปลงทะเบียนน่ะเขาบอกว่าลุงมีไอ้นั่นไหมบัตรคนจนไหมบอกมี มีบัญชีไม่มี เดี๋ยวเขาให้ห้าหกร้อยนะผมเลยไปกดได้จริง ได้ไปกดเนี่ยธกสบ้านเราเนี่ยบางกะแปะ ผมเลยซื้อหัวหารให้ปลา
ถ้าว่า ของข่อยกับ เขาอันกรุงไทยนี่บ่ได้เขียนคาเฟ่เขียนคาเฟ่ของของ
ก็ไปลงกับธกสดิ
ความเว้นธนาคารไหนไปเอาธนาคารนั้น
อ่า ผมผมนี่ ถ้าทำบัตรคนจนแต่เราอยู่กรุงไทยอยู่แล้วนะเขาบอกลุงไม่ต้องทำอะไรเลยเขาผูกให้เรียบร้อย เขาบอกงั้นเลยจบเลย ผมเลยไม่เสียสักบาท
โอ้ยเป็นตาขี้พานแท้เนาะ
โอ้ <laughs>
โอ้เป็นตามันแท้เนาะ อันนะมันน่ะหอดเฮาอยู่นี่นะ
เออมันมันรออยู่ มันรอจะเข้า
<laughs> มันไม่ออกป่าจะทีนี่นะ บึมบั่มบึมบั่มอยู่ในป่านี่
ถ้าเข้านี่ยกไม่ไหวเอาไม่ไหว ตายนั่นเนี่ยถ้าเข้ามาเต็มหมดเนี่ย ยกไม่ไหวนะ
มันกินปลาน้อยเลย
อืมมันไล่ ธรรมดาแหละ ปลาใหญ่กินปลาน้อยมันก็ธรรมดา
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นสิยก
อ่ะลูกพี่คือด้านมาแท้นี่แต่เก่าลูกพี่จะไป มาเร็ว อืม
บางทีก็
ยามมองนี่
อ้าวบางทีได้ปลามันก็ช้าหน่อย
โอ้ย ได้จักโตหนึ่ง
อ้อ <chuckles>
จนลืม
อ้าวพี่น้อง เบิ่งบาดนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ยไม่ใช่ตัวผม
อีบเลยพี่น้องเอ้ย อากาศยามมื้อเช้า พู้นเพิ่นใส่มองอยู่ทางพู้นก็มีเด้พี่น้อง ไกลไกลพู้น ซูมคือสิ บ่ฮอดดอก เอามาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่า แล้วพี่น้องยกแล้ว ชึบ โอ้ บ่มีอีหลีพี่น้อง อ้าย โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็พอได้อยู่ดอกหวา
ที่จอบอะมันบ่ถูกที่แบบ
เพิ่น อ้าว เพิ่นว่าน้ำมันใสว่าซั้นพี่น้องบ่มันบ่ค่อยได้
น้ำมันใส น้ำมันขุ่น
ครับ โดนโดนมาเทื่อหนึ่งว่าซั้น เพิ่นว่าแต่เอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ พู้นบรรยากาศเรา บรรยากาศน้ำหญ้าเขียวเขียว อากาศธรรมชาติ ธรรมดาแล้วเราหาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเราเนาะพี่น้อง วิถีชีวิต หาแบบธรรมชาติได้แหน่บ่ได้แหน่คือว่าล่ะ อ่า พี่น้องเบิ่งเพิ่น
จักหน่อยก็เมื่อไปพายเรือหาสายบัวเลย
อ้อ หาสายบัวว่าติครับ
สายบัวขาวนั่นแหละ
อ๋อ ครับ พี่น้องเรา
นี่ที่ละเลยเท่านั้นแหละ
น้ำมันอยากขึ้นหลายเนาะครับเนาะ
น้ำขึ้นหลายกว่าเทื่อก่อนซ้ำ
อืม
เทื่อก่อนมันอยู่ตรงนู้น
ตกสองมื้อเดะเนาะ สองสามมื้อเดะเนาะ แต่เรียนกันมานี่
เกือบลิตรเกือบได้
ครับ เออ
เอาแล้วบาท
โอ้ บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ย
มาถ่ายรูปแล้วคน
ครับ เอ้ย
ก็เมื่อได้ติมที่เมื่อ
ไปเลาะฮอดบ้านดอนทอยก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่หมาน กลับคืนมาหม้องเก่า
เงียบเงียบ
มาเบิ่งหม้องเก่าอีกพี่น้อง แล้วก็สิกลับเมือแล้วบัดนี้
พี่มาถ่ายกับภูพี่
โอ
ที่ขึ้นไปแล้วก็ที่ไป
้ <laughs>
ต่อถึง ที่เมื่อแล้วมันยากน้ำแม่
โอ้ บ่มีหยังเลย ยายก็สิเมือแล้วพี่น้อง
ที่ไปเทิงผู้ล่ะพ่อที่ไปเทิงผู้
มัน มันเงียบ มันเงียบว่าซั้นอยู่นี่ เอา เอาบรรยากาศ
บรรยากาศคลึมคลึม
กะปูบ่ครับน่ะอยู่ในกระสอบน่ะ
ไปกูแล้วเจ้ากินไปดิ
โอ้ เบิ่งกะปูเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้ากิน
ปลาบ่มีดอกพี่น้อง มีแต่กะปูนี่ล่ะให้เบิ่งนะ เบิ่งกะปูไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเพิ่นบ่หมาน กะปูติดรอบพี่น้องนี่ เอาไปจี้จ้ำกระดองมันเนาะ
แม่น
น้ำปลาซิดใส่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเดะนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ให้พูดไปดู
สิหมานอีกบ่พี่น้องเอ้ย
บ่มานบ่มานบ่มานได้ปลาตัวเดียว
นี่ได้บาทละตัวพี่น้องเอ้ย
ก็ยังเมื่อบ่เห็นคนเป็น
โดนโดนมาบาทหนึ่งพี่น้อง
ข้าก็คือบ่โต ยังยาก
อ้าว เพิ่นบ่หมานพี่น้อง
โอ้ยเพื่อบ่ย่างล่ะ
ก็สิบ่กวนเพิ่นแล้วล่ะมื้อนี้
มาหาตู่ต้องย่างใกล้ๆนี่
เอาละเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกด
เออก็บ่ได้หลายปานนี้
ไลก์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้หนุ่มดงมะกุ้มแหน่พี่น้อง นี่บรรยากาศ
บ่บ่บ่จ้าบ่โลดค่อย
ลมเย็นดีดีบ้านเราพี่น้องเอ้ย
กัดค่อย
อ้าว ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง
ค่อย